สวัสดีครับบังฟาทั่วไทยนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปแนะนำเบื้องต้นในการ ตรวจเช็คเครื่องยนต์รถเก่าที่เราจะไปซื้อนะครับ หลายคนถามผมว่า เราจะตรวจเช็คตรวจสอบเบื้องต้นยังไงเวลาเราเจอรถสักคันที่เราอยากได้นะฮะเบื้องต้นเลยนะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องมาดูให้เราเช็คน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ อันนี้คือไม้วัดน้ำมันเครื่องนะครับ เมื่อเราดึงขึ้นมานะฮะให้เราเช็คสักหนึ่งครั้งนะครับ น้ำมันเครื่องจะสีดำก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอให้มีนะครับแต่ถ้าน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเป็นสีเหมือนกาแฟนมแบบนั้นคือใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อันนั้นคือมีน้ำปนเข้าไปใน ในเครื่องแล้วนะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปนะฮะ แล้ว ชักออกมาวัดดูอีกทีนะฮะ ถ้าอยู่ในระดับอย่างนี้นะฮะ คือใช้ได้นะครับ อยู่ไม่ถึง F ก็ยังใช้ได้นะครับ ก็คือ อยู่ระหว่าง F กับ L นี่คือใช้ได้นะฮะ เมื่อเราเช็คน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วเสียบกลับที่เดิมนะครับ ต่อมานะครับ เช็คน้ำหม้อน้ำนะครับ ถ้าน้ำหม้อน้ำเต็มก็ไม่ต้องเติมนะครับ แต่ถ้า ยังขาดอยู่ก็ให้เติมให้เต็มขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ติดเครื่องนะครับ โดยที่เปิดฝาหม้อน้ำทิ้งไว้แบบนี้เลย ติดเครื่องแล้วน้ำจะต้องไม่พ่นไม่อ้วกขึ้นมานะครับ น้ำจะต้องอยู่ประมาณ ประมาณนี้นะครับ คือสั่นได้กระชอกได้ แต่ต้องไม่ไม่อ้วกไม่ไอไม่ดันขึ้นมานะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันดันมันอ้วกขึ้นมาก็คือมันมีปัญหาเรื่องฝาสูบนะครับ เรื่องความร้อน อันดับต่อมานะครับ ที่เราควรจะตรวจเช็คนะครับ คือเรื่องระบบไฟชาร์จของรถนะครับ ให้เราถอดขั้วใดขั้วหนึ่งของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผมจะถอดขั้วลบนะครับ ถ้าเราถอดแล้วรถดับแสดงว่าไฟไม่ชาร์จนะครับ แต่ถ้าเราถอดแล้วรถไม่ดับ แบบนี้นะฮะ แล้วเครื่องยังทำงานได้อยู่ปกติแบบนี้นะฮะ อันนี้คือไฟชาร์จนะครับ ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ถ้าไฟไม่ชาร์จเวลาเราใช้ขับไปเรื่อยๆ ถ้าเราเปิดแอร์หรือว่า กลางคืนแบบนี้ครับ ไฟมันจะหมดหม้อไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะทำให้รถเราดับ แล้วเราก็จะเสียกลางทางนะฮะ อันดับต่อมาก็คือ อยากรู้ว่าเครื่องเดินเรียบครบทุกสูบหรือเปล่าก็ หากระดาษจับสายหัวเทียนอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ ดึงออกมานะครับ ถ้าเกิดว่าสูบไหนที่มันไม่ติดเมื่อเราดึงสายออกมาแล้วเครื่องยนต์จะเดินเสียงเปลี่ยนแล้วเครื่องจะสั่นแบบนี้นะฮะ ถ้าลองสังเกตดูเครื่องจะสั่น ถ้าเขาเดินครบสี่สูบเขาจะติดดีครับ ถ้ารถที่เดินไม่ครบก็จะวิ่งไม่ออกกินน้ำมันทำให้ทำให้เครื่องทำงานหนักก็ ต้องตรวจหาดูครับ อาจจะเป็นที่หัวเทียนบอร์ดสูบใดสูบหนึ่งหรือสายหัวเทียนไม่ดีนะครับ สิ่งที่ต้องเช็คต่อไปเลยก็คือน้ำมันเบรก น้ำมันเบรก นะฮะ ถ้าไม่มีก็เติมนะครับ คันนี้เป็นคลัตช์สายนะครับ ก็ไม่ต้องดูน้ำมันคลัตช์นะครับ แล้วก็ก้มลงไปดูที่ใต้ท้องที่แก้มยางนะครับ ว่ามีน้ำมันเบรกซึมเปียกบ้างอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็แสดงว่าคันนี้ไม่มีเบรกรั่วนะฮะ โดยเบื้องต้นผมก็จะเช็ครถคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับมือใหม่ที่จะใช้รถเดินทางไกลนะครับ ปรึกษาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาตลอดนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า แปด บังฟาทั่วไทยนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นความรู้สำหรับมือใหม่เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ในทุกๆวันนะครับ ก่อนที่เราจะใช้รถ สิ่งที่เราจะควรตรวจสอบทุกๆวันให้เป็นนิสัยนะครับ คือน้ำในหม้อน้ำและน้ำมันเครื่องนะครับ เมื่อเรามีน้ำมันเครื่องและน้ำหม้อน้ำที่อยู่ในปริมาณที่ เครื่องยนต์ต้องการ เครื่องยนต์ก็จะอยู่กับเราไปนานครับ เวลาเดินทางไกลของผมนะครับ ผมจะมีกระเป๋าใบนี้ติดกระเป๋าไปด้วยนะฮะ ก็จะมีอุปกรณ์เบื้องต้นนะฮะ พวกไขควง แฉกแบนนะครับ ประแจ ไล่เบอร์ต่างๆ ผมมีตั้งแต่เบอร์เจ็ดถึงเบอร์ สิบเก้านะฮะ ถ้าเกินจากนี้ก็ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะฮะ ก็จะมีเทปพันสายไฟนะครับจำเป็นอยู่นะครับ พวก แคมรัดต่างๆ บล็อกหัวเทียนนะครับ ผมมีทั้งบล็อกหัวใหญ่และหัวเล็กนะครับ หัวเทียนสำรองนะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับ ก็มีติดไว้เผื่อต้องใช้นะครับ คัตเตอร์ครับ ค่อนข้างจำเป็น แล้วก็อ๋อนี่ไฟแช็กครับ ไฟปกตินะฮะไม่ใช่ไฟลอยนะครับ ห้ามพกไฟลอยนะครับ อันตรายนะครับ เวลาเจอด่านเจออะไรบางที พี่ตำรวจเขาเรียกดู ถ้าเปิดมาเป็นไฟลอยก็ ตัวใครตัวมันนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกกุญแจธรรมดาครับ เอ่อใบเลื่อยครับ ตอนแรกก็ยาวกว่านี้ฮะแต่ก็หักเหลืออยู่แค่นี้ละ ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้พกอะไรมากมายครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่นรถครับ สวัสดีครับ